แบงค์20ในสมัยรัชกาลที่10พลาสติกครับล่าสุดนะครับมี FC นะครับส่งมาขายร้านปาหนันนะครับต้องบอกเลยนะว่าเนี่ยเป็นสภาพที่ผ่านการใช้แล้วมีการเจอจริงๆนะครับสำหรับแบงค์20พลาสติกนี่คือเป็นพลาสติกครับเป็นพลาสติกนะครับสมัยรัชกาลที่10นั่นเองครับที่ผ่านมานะครับผมก็รับซื้อมาแล้วหลายครั้งหลายอย่างเลยนะครับล่าสุดนะครับชิ้นนี้นะครับ FC ก็ส่งมาขายร้านปาหนันของเรานะครับแล้วต้องบอกเลยว่านะที่เจอรอบนี้นะครับนะเราเจอกันในหมวด9ด้วยนะครับนะนี่คือหมวด9หมวด 9A เห็นไหมฮะนี่คือหมวด 9A นะหมวด 9A นะครับถ้าเกิดเป็นนะภาษา ไทยก็จะเป็นหมวด9กไก่นะหมวด9กไก่นั่นเองครับสำหรับแบงค์20รุ่นนี้นะครับปัจจุบันนั้นราคารับซื้อตอนนี้นะครับนะอยู่เพียงแค่ใบละ300เท่านั้นครับสำหรับใครที่อยากขายร้านปาหนันผมเลยแนะนำว่าให้คุณนะดูคลิปเสร็จให้รีบเร่งเลยนะเพราะว่าราคามันมีลดลงลดลงครับนะลดลงเพราะว่ามันมีเจอกันเยอะยิ่งเจอกันเยอะราคาก็จะร่วงลงนะครับอันนี้คือบอกเลยบอกด้วยความหวังดีนะครับหรือว่าถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยวันหน้าราคาจะพุ่งมากกว่านี้คุณไม่จำเป็นต้องขายผมก็ได้กันแล้วแต่นะมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยนะรอนะถ้าได้แค่300ไม่ขายต้องบอกเลยนะว่าหลายคนเคยบอกว่าตอนที่ผมให้ใบละ600เอาเริ่มต้นเลยตอนแรกนะใบละ 1,000 บาทรับซื้อใบละ 1,000 บาทมีคนบอกว่า 1,000 ไม่ขายคิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้ผมก็เตือนแล้วผมเตือนแล้วแต่พวกคุณไม่เชื่อนะหลายคนบอกว่าโอ้ 1,000 ยังไม่ขายมันหายากมันจะต้องนะมันจะต้องได้เยอะกว่านี้ผมก็บอกว่าให้รีบนะรีบนะรีบขายนะก็ไม่เชื่อผมสุดท้ายนะครับนะราคาร่วงเลย600หรือ600 600บอกผมว่ายังไง600ก็บอกว่าไม่ขายรอกลับไป 1,000 รอกลับไป 1,000 ลงเหลือเท่าไหร่500 400ปัจจุบันเหลือ300 300ยังมีนะยังมีคนมาบอกว่ายังมีคนมาบอกผมว่านะ ไม่ขาย300ไม่ขายผมบอกเลยว่าระวังจะเหลือแค่30นะจะเหลือแค่ใบละ30นี่คือแบงค์20พลาสติกยืนยันว่าผมรับซื้อจริงๆครับใครมีแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์20พลาสติกแบบนี้นะครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับช่วงนี้ผมก็มาคุยกับแฟนๆนะเกี่ยวกับเรื่องของของสะสมต่างๆนะครับซึ่งร้านปาหนันนั้นซื้อหลายอย่างเลยครับว่าจะเป็นทางเหรียญนะเหรียญที่ระลึกเหรียญกระสาบเหรียญนิยมนะแล้วก็ธนบัตรก็มีธนบัตรเก่าธนบัตรโบราณธนบัตรแปลกธนบัตรหายากอะไรต่างๆรูปแบบที่ผมรับซื้อมันโคตรเยอะมากเงินตราโบราณนะครับเงินพดด้วงเงินเจียงนะครับเงินลาดเงินห้อยเงินสกุลนะแปลกๆนะเงินต่างประเทศเนื้อเงินโบราณนี่คือรับซื้อหมดเลยแล้วก็ยังมีเครื่องเคลือบนะเครื่องเคลือบ เครื่องเบญจรงค์นะของสะสมมีค่าต่างๆมันเยอะแยะมากๆนะคุณจะต้องติดตามร้านปาหนันให้ดีสำหรับใครที่มีตามที่ผมรับซื้อเนี่ยคุณสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนี้เลยนะ Facebook ปาหนันที่คือนะง่ายมากนะมีแอดมินคอยดูแลอยู่ถ้าใครมีไลน์ทางไลน์ก็แอดปาหนัน88ทางไลน์นะครับแล้วก็ 054-067-303 อย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองมีตราบใดที่คุณยังไม่ได้ศึกษาครับเพราะว่านะครับหลายคนนะครับมักจะจินตนาการมโนเอาเองนะครับว่าฉันต้องมีดูแค่ภาพจะรู้เลยไม่ใช่ครับทุกอย่างมันมี detail มันมีรายละเอียดของมันอยู่ว่าเรารับซื้อแบบไหนเพราะนะครับนะหน้าปกอะไรต่างๆไม่สามารถบอกรายละเอียดได้หมดหรอกนะคุณจะต้องศึกษาข้อมูลนะครับใครถนัดอ่านก็อ่านใครดูถนัดดูคลิปก็ดูไปแล้วกันนะเอาเป็นว่าถ้าใครมีก็ติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับแบงค์20พลาสติกรุ่นนี้นะครับนะก็นะเป็นแบงค์20พลาสติกซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับถึงกับออกมาประกาศยกเลิกการจำหน่ายจ่ายแจกออกมาเลยนะคือตอนแรกออกมาใช้ตอนหลังต้องมีการระงับการจ่ายแจกออกไปนะเพราะอะไรเพราะแบงค์20พลาสติกรุ่นนี้ มีความผิดปกติเยอะเจอกันโคตรเยอะเจอกันโคตรง่ายครับนะเจอกันโคตรเยอะเจอกันโคตรง่ายนะครับเราก็ได้มาหลายใบแล้วนะครับนะแล้วก็นะครับมีคนถามซื้อเข้ามาถามว่าทำไมเราถึงไม่ซื้อทำไมเราถึงยังไม่ขายยังไม่ขายนะครับมีนักสะสมอยากได้นะแต่ว่าเราไม่ขายเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเรารอเฉลี่ยทุนแล้วก็แบ่งๆกันอะไรพูดง่ายๆก็คือเคยซื้อมา 1,000 นะฮะซื้อมา800 600 500 400 300เอาทุกใบมาเฉลี่ยทุนกันแล้วค่อยๆขายแล้วก็แบ่งๆ FC ร้านปาหนันไปสำหรับแบงค์รุ่นนี้นะครับมีความพิเศษอะไรนั่นเลยครับนะคุณลองดูเลยนะหมวดนะข้างล่างข้างบนนี่เป็นหมวด9กไก่นะข้างล่างนะเป็นหมวด 9A นะซึ่งนะไม่มีอะไรพิเศษครับแล้วมาดูเลขต่อมาเลขต่อมาเป็นเลข5นะเลข5ใช่ไหมล่ะเลข5 512แต่ชิ้นนี้เลขนี้อะไรเป็นเลข5เอาแล้วเลขต่อมาล่ะเป็นเลข9เฮ้ย คุณเห็นไหมเป็นเลข9นะจากอย่างตรงนี้นะเป็นกอไก่512ข้างล่างเป็น912ซึ่งปัจจุบันมีนะคนหัวใสพยายามที่จะปลอมเลขปลอมอะไรนะคุณจะต้องมีไฟ black light นะส่องเข้าไปคุณเห็นไหมแบบเนี้ยมีการเจอผิดปกติเยอะโคตรเยอะมากเยอะหาได้จริงครับผมก็พยายามนำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นว่าผมเนี่ยนะเจอกันจริงๆมีจริงๆนะวันนี้คุณมีโอกาสหาให้รีบหาเลยครับฝากนะฝากแชร์นะครับไปถึงญาติพี่น้องนะคนรู้จักของคุณด้วยนะครับนะเพราะว่าบางคนเนี่ยกำลังเดือดร้อนเงินอยู่นะเขาจะมายืมเงินคุณใช่ไหมคุณแชร์ไปเลยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะใครจะยืมเงินกูดูคลิปนี้นะบอกงี้เลยนะลองหาดูนะแบงค์20พลาสติกถ้าคุณเอาไปใช้มีค่าแค่20เท่านั้นแหละธรรมดามีค่าแค่20ครับแต่ถ้าคุณศึกษาคุณเชื่อผมคุณดูผม คุณได้เงินแน่นอนครับปัจจุบันเหลือใบละ300คุณก็เลือกเอาแล้วกันว่า20อ่ะคุณจะเอาไปใช้เป็น20หรือคุณจะเอามาขายผมในราคาใบละ300เห็นไหมใครมีแบบนี้ยืนยันรับซื้อจริงๆและนะมีคนส่งมาขายแล้วหลายครั้ง